แล้วเออ
แล้วคิดถึงไง ยายล่าก็เลยแวะมาหานึกว่าไม่อยู่กำลังจะกลับแล้วเนี่ย
บ่
พอเห็นประตูบ้านล็อกแล้วก็ขับรถมาพอดีแหม พ่อแม่สวัสดีครับผม
นึกว่า
คิดฮอดคิดฮอด
นึกว่าลืมแม่แล้ว
อันเห็นปิดประตูกำลังสิเมียได้ป่ะหันเนี่ยกำลังสิกลับแล้ว
อ๋อ ไปกนมัน
เห็นมอเตอร์ไซค์ขี่มาพอดีมาด้วยนี่โอ้บังเอิญพอดี
มากินน้ำมา ไปยืนไหนกิน
โอ้ไปหาป่ามา
เบิ้งอยู่ไหนบ่ไปก้นมันเขา
อ๋อคือได้ป่ามาอะไรบ้างครับเนี่ย
ไปกนมัน
เอาออกไป
โอ้ว่าเป็นอย่างเสียงมันยังเอาเสียงมันยังเข้ามาเลย
มันแต่กนมัน
อ๋อไปเอาป่ามาเลยครับเนี่ย
อย่างก็
เอาป่ามาแต่อันหลานเอาให้
จะ ว่าไปอยู่ไสบ่
โอ
เออ
ถามเพิ่น
้นึกว่าไปหาป่า
ถามเจ้าถามน้องสอง
โอ้ยข้อยก็อยู่เฮือนข้อยแล้วเนาะ
ยังดินเดาๆอยู่ครับเนี่ย
อันนั้นเด้
น้องป่าคืองามแต่
มันมาแต่พูน
เอาไปกินไหมลูก
มันโตไปเลยว่าแม่บ่หรอก
มันมาแต่งานอันมันแวะมาหาทุกข้อย
บ่
อ๋อ
เห็นอยู่ไลฟ์สดเหมือนเบิ้งอยู่หาบ่ได้ตอบหยังเบิ้งซื่อๆ
อยู่บ้าน อ๋อครับ
เบิ่งซื่อๆก็บ่ตอบ ช่องค่อยก็ฮอดมีข้าวใส่
บ่ตอบ ฟังมันเว้า
ไงพี่โจเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็นไง
ไม่ได้เปลี่ยนนะหุ่นหายนี่แหละทำให้
ฮะ เปลี่ยนชื่อช่อง
ไม่โจ้มันเข้าไปทักยายบอกว่าโจ้ โจ้อะไรวะโจ้ข่าวอะไรนี่ล่ะ
เออ หุ่นหายใช่ไหม
หรือโจ้โจ้ข่าวอะไรวะ ห่วยใช่
มาถามผมมาแล้วเหมือนกันผมก็เลยว่าเอาเสียงเอ้าผมเคยบอก
โอ้ยบ่ต้องทำให้
เลยเอาชื่อนี่ละ
เออถ้าว่าจะถามหน่อยทำไมยำขึ้นไลฟ์สด
ที่
คุยไปในคำมาจ้าเถอะ ยังลืม
คุยกันถ่ายเหรอ
เออ
มียำไลฟ์สดมาถามน้องเบิ้ง
เป็นไรอยู่ดีสำบายบ่ลูก
สบายดีครับแม่
บ่โจ้
หึ
ช่องหยังก็ นักข่าวบ่อีหยังวะช่องเทานะ
เจ้า
อันนี้
ไม่พูดเลยตั้ง
ซื้อเดิมแล้ว
ซื้อเดิมแล้ว
ลืมหอดซื้อซองจากของบ้านได้นี่
บ่แล้วมันเข้าไป
เออมันเข้ามัน
มีช่องอยู่
เข้ากระถามมันมาละให้โจเท่าเปลี่ยนสองบ่
เออเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้ว
บ่ได้เปลี่ยนกระลบมาแล้ว
เออว่าจะถามน้องหน่วย
ตอนนี้เลยค่ะ
ก็เหมือนเดิม
อยู่ แต่ยำไลฟ์สดที่เต็มเออไม่มีใครเข้ามาดู
เหมือนเดิม
เสือสองคน
เจ้าก็ทำคลิปเลี้ยวเอาไปล่ะ
เออทำคลิปเดียวเอาคลิปสั้น
ทำคลิปเรียวทำแบบใด เฮ็ดแบบใดคลิปเรียว
ไงลองสอนเลยบัดนี้
แม่งบ่ได้เฮ็ดบ่
บ่
ยังเด้อ
โอ้ย
คลิปสั้นนะคลิปไม่ถึง1 นาที
คลิปสั้นคลิปเรียวนะ
1 นาที2 นาทีใช่ไหม
บ่ต้องเอาเป็นนาทีก็ได้ช่วงนี้เป็นนาทีเขาไม่ค่อยมองว่ะ
อืมแม่น
คนบ่เห็นช่วงนี้คนบ่เห็นคลิป
ค่อย แต่ว่าเออบ่เห็นอีหลีได้ถ่ายคักอะยาบ่เห็นเฮ้ยแต่ว่าคลิปเรียวเพิ่นบางอันก็เป็น3-4พันอยู่นะ
อืมแม่น อันเขาบ่อยาก
บ่แม่นว่าคนบ่อยากเบิ่งนี่เขาบ่เห็นครับ
เขาบ่อยากเบิ่งหึงเนาะ
แม่นครับ
แม่น
มันถึงเป็นนาที
คนบ่เห็นซื่อ
แม่น
ปุ๊บเดียวนี่โอ้คนเบิ่งเป็นพัน
อืม
อันนี้ก็คนทำมาเบิ้งอยู่ถ่ายลง
แล้วอันนี้บ้านใครครับเนี่ยแม่
โอ้ยหลานชายลูกชายเพิ่นเอามาเฮ็ดเอาไม้ไว้เพิ่นว่าจะเมื่อเมืองมุก
โอ้ย
มันก็สิไปฮอดมุกอยู่บ่นี่
เฮ้ยได้มาอันนั้นกินอยู่บ่เลยนี่
มาหยัง
อัน ไข่มดแดงมันจะแย่อยู่เลย
บ่ได้ไป บ่ได้ไป
มื้ออื่นไปอยู่ด้วย
บ่ได้ไปไสเฮ็ดหยัง
เอาคือว่าไปเก็บมัน
แล้วแหละ
เอาไปขายเลยเนาะ
ไปขายแล้วเมื่อกี้มันดู
แต่จอนนี่มันเฮ็ดหยังกับคนเบิ่ง
ไปเลย นั่นล่ะ
มันเฮ็ดเป็น
เฮ็ดอะไรจะมีสอนให้อายแน่
หาไปเฮ็ดแล้วพัดจักลงแงกๆมันพัดเฮ็ดยืน
โอ้พี่โจแกพูดไม่ค่อยเป็นเฉยๆ
เออนั่นแหละเจ้าพูดไม่
คนลำบากตรงนี้
อย่ามาว่า
เป็น
ความหมายนะ
พูดบ่เป็นคนพูดเป็นก็คือเก่า
ยายไม่สอนแล้วมันธรรมดาอยู่
เออ ก็ยังบ่ได้
จอนมันเฮ็ดเป็นทุกอันแล้วจอน
ผมไปเลยตอนนี้ผมกำลังเฮ็ดโคกหนองนา
นะ
ผมเฮ็ดโคกหนองนา
ไปอยู่บ่
เฮ็ด
ชุมเขาแม่แดงที่เราเคยไปลำนะบ่แม่แดงเจอแม่แดงไหม
แม่แดง
ไปอยู่บ่
ที่เราไปรำสมัยนั้นนะ
เออ แม่แดงพวกเมียผู้ใหญ่
อ๋อไปพ้อกันตอนผมไปนั่นเด้ไป
โจไปเอาเก้าอี้มาให้
ร่วมงานเพิ่นน่ะเด้ครับ
น้องหนังเนี่ยครับ
เออนั่นแหละ
ไปร่วมงานเพิ่น
เก้าอี้อยู่ไหนนะ
พ้อเพิ่นอยู่แม่แดงแล้วดี
ไปเลย
ที่หาสามีใหม่อยู่เนี่ย
ว่า
<laughs> เอาเลย
คอนเทนต์คอนเทนต์
เออ นี่คอนเทนต์
จัดไป
หาก็บ่มีผู้เหลือเบิ่งหรอก
อืม
แม่แดงจะเลยเราไปหาแม่แดงอยู่บ่ใครไปอยู่บ่ได้โทรหาเรา
บ่เดียว แม่แดงอยู่เด้ตรงนี้ไป
ไปอยู่บ่
โคกหนองนา
ก็คือไอ้ แม่แดงไหนครับนี่แม่แดง
แม่แดงนักลำหมอลำนะ
เออแม่แดงที่อยู่อั่นบ้านจำปาดงบ่
นางลำ เออนางลำ
แม่น
เออแม่ครับผม ไปเรียนผมไปเรียนเล่าเรื่อยอยู่
เมื่อนั้นคือจังสัมภาษณ์อยู่เนาะ
บ่
ผมไปครับแม่ผมไปแวะหาเล่านั่นล่ะ
อ๋อ
อันนี้ผมมีโคกหนองนาอยู่บ้านเจ้าของไอ้ที่หน้าผมน่ะ4 ไร่ 2 งาน
เออแม่นอันเว้าโคกหนองนาโคกหนองนา
เฮ็ดห้องพักนำแล้วก็เฮ็ด โอ้
โจทย์ยังไปอยู่บ่วะ
โอ้โคกหนองนา
บ่เฮ็ดอยู่บ้านผมอยู่บ้านผมอันนี้
เออนั่นล่ะแม่บ่เข้าใจ
เฮ็ดอยู่บ้านผม เฮ็ดอยู่บ้านผมอันนี้
คิดว่ากระจอดไปหั่นซั่นเนาะ
บ่แม่นครับ
อ้าวโจหุ่นว่ามันไปโคกหนองนาบ่
เจ้าต้องเปลี่ยนใหม่อย่าไปว่าโคกหนองนาคือเขา
มันจะไปลำของเขา
เฮ้ยมันเขาใช้ชื่อนี้กันหมดมันเป็นชื่อโครงการ
ต้องเอา
ใช่มันมีโครงการของรัฐนี่แหละ
อ๋อ บ่
ทีนี้คนเขาก็ทำกันไปทั่วประเทศแล้วตอนนี้เขาเรียกว่าโคกหนองนาโมเดล
มันเป็นโคกหนองนามันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นใช่ไหม
เออไม่เกี่ยวกับตรงนั้น
อ๋อ
บ่แม่นอันบ่แม่นโคกหนองนาอันจำปาดงบ่แม่นเด้
นั่นล่ะ
<laughs> บ่แม่น
นั่นแหละเราก็เลยเข้าใจว่า
ก่อนนะ
ในคลิปเจ้าเจ้าว่าโคกหนองนา
อันนั้นเขาเรียกทุ่งนาเขาเรียกทุ่งนาลุงพลตัวอันนั้นน่ะ
ทุ่งนาทุ่งนาจำปาดงอันนั้นนะเนาะ
เออนั่นล่ะเขาเอื้อนชื่อเขาอันนั้นบ่เกี่ยวกันครับ
มาขับรถจะก้าวก็ว่าโคกหนองนาซั่นดอกนะหั่น
โคกหนองนาก็คนกับเฮียไปแล้วตอนนี้
พี่โจ้ก็ถ่ายคลิปที่แบบเนี่ยไปเนี่ยแม่ลาพาไปหากบหาเขียดหาปลาหาหยังก็ถ่าย
หาแย่ไข่มดแดงไปโจเอ้ย
เออไปเฮ็ดหยังก็ถ่ายแม่ถ่ายลงถ่ายลงอะนะ
เออเออถ่ายลงเยอะ
2นาที 3 นาทีก็ได้แม่นบ่
ถ่าย แม่ลาเป็นคนเว้าตลอดเข้าใจบ่
อันนั้น8 นาทีบ่ทาเอานะ
พี่โจ้เว้าบ่เก่งบ่ต้องเว้าพี่โจ้เป็นคนถ่ายนี่ถ่ายจังซี่
ไม่ต้องแปดแล้วลบทิ้งเลย
แล้วแม่ลาก็เป็นคนเว้าเด้อพี่น้องเฮ็ดอันนี้กินเด้อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดกับข้าวก็เว้าจังซี่นะ
เออแม่เห็นอยู่เขาเอ็ดคลิปแล้วแม่ได้เนาะเขาเอ็ดคลิปเร็วแน่เนาะเขาเอ็ด
เออ เออ
เดี๋ยวจะบอกให้มันลงไป
คลิปเร็วหมดแล้วหั่นน่ะ
ก็แบบนั้นพอ
จบคลิปกันนะครับ
พี่โจ้เราบอก